เอาละครับ บ่าวจารย์ครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิง อ่าหูจักกับ ต้นแมงบงหาน หรือตำแย่ แมวตัวผู้ว่าซั่น สังเกตเบิ่งดีๆก่อนครับ นี่ใบจะเป็นลักษณะจั่งซี้ครับ เป็น อ่า สมุนไพรที่หายากจักหน่อย นะครับพอดี ป่าเช่าบ้านผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเว้าสู่ฟัง ว่าต้นแมงบงหาน หรือตำแย่แมวตัวผู้ว่าซั่นครับ ใบจะเป็นลักษณะจังซี่ครับ อ้าว กำลังเป็นดอก ดอกกันบ่อยู่ใต้พื้นๆครับเป็นลักษณะจังซี่อ้าว คือขนแมงบงหานครับ เพิ่นเอิ้นว่าหวานตอดครับอีก แต่ละท้องถิ่นไม่รู้จะเรียกยังไงนะครับเด้อแต่ละท้องถิ่น บางท้องถิ่นก็เรียกว่านจอดว่านตอด บางท้องถิ่นก็เรียก ว่านแมงบงหาน ขาบางคนนะครับ ใต้ใบจะเป็นขนจักน้อย ถ่ายางไป ต่อยไปซูนเนี่ย มันติดตอดขึ้นแมงบงหานเลยครับตวดหลด นะครับแสดงว่ามันมีพิษ อยู่ใต้ใบมันครับ แต่ว่าหมากมันมีดอก โอ้บกล้าสู้นึกกันแล้วนี่ กันว่าหวานตอด นะครับมันติดตอด ขึ้นแมงบงหานเนี่ยครับ บางท้องถิ่นเขาเรียกว่านแมงบงหาน บางท้องถิ่นเขาเรียกว่านตอด บางท้องถิ่นเขาเรียกตำแย่แมวตัวผู้ อ่านะครับเบิงลักษณะมันดีๆครับ มีอยู่ สามต้น อ่านะครับที่ภาพพี่น้องเบิงสังเกตเบิงดีครับบางท่านบางคนก็ว่า อ่าเบ้าจานหาเบิง อ่าหวานตอด ให้เบิงในเด้อ ได้ยินแต่ซื้อ นะครับเมื่อบังเอิญยังก็พอครับ เลาะมาพออยู่ใน สวนป่ามาหม่องหนึ่ง ก็เลยถ่ายให้เบิ่งครับ เบิ่งลักษณะแล้วจังสิเว้าสู่ฟังว่ามัน อ่าเพิ่นใส่เป็นยา อ่าแบบใด นะครับตำราผู้เฒ่าโบราณเก่าๆเพิ่นเคยเล่าสู่ฟังอยู่ คันว่าแม่ง อ่าว่าหวานตอดนี่ บ่มีไผไปใกล้ดอกครับ อย่ามันตอด แต่มันตอดเนี่ย คือแมงบงหานนะครับตวดหลด นะครับ แต่ถือผิวหนังที่ตวดคือแมงบง แมงบงหานขนแมงบงแหละครับ ตัวนี้จะไม่ผิดทุกขนครับ แต่คนเฒ่าคนแก่เพิ่นบอกว่ามันเป็นยาเด้ว่าซั่น ป่าชาวบ้านเคยสอไว้ครับ ว่าเป็นยาหยังเหรือสิเว้าสู่ฟังครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เบิ่งลักษณะมันดีด้วยครับเด้อ แต่ละท้องถิ่นจะเรียกไม่เหมือนกันนั่นแหละ แต่ทาง ท้องถิ่นอีสานเรียก หวานแมงบงหานครับต้นแมงบงหานเพิ่นก็ว่าเอิ้น พอมันตอดคือแมงบงครับ เพื่อนบอกว่านะครับ คนที่เป็นอาการภูมิแพ้บาสันครับอาการภูมิแพ้นะครับ ใบมันจะมีรสเฝื่อนได้ทั้งต้นมีรสเฝื่อนเล็กน้อย ตัวนี้ใช้เยอะไม่ได้ครับ เพื่อนบอกว่าถ้ามีอาการภูมิแพ้หรือมีอาการ เสมหะติดคอ แก้ภูมิแพ้ก็ได้ แก้เสมหะ แก้เสลดติดคอเพิ่นก็ว่าได้ครับ ถ้ามีอาการนี้พ่อต้นตำแย่ แมวหรือว่าต้นแมงบงหานหรือหวานจอดนี่แหละครับ เพิ่นว่าให้เอาเก็บมา ใส่ส่วนหน่อยด้วยครับเด้อใส่สามใบหรือหยังประมาณนั่นแหละครับ นี่แหละครับเพิ่นว่าหวานตอด นะครับพ่อไปสู้มันตอดปุ๊บคือแมงบงหานนี่แหละเพิ่นเอิ้นว่าหวานตอด เพิ่นบอกว่ามันจะแก้โรคภูมิแพ้นะครับอาจจะเป็นภูมิแพ้เป็นขั้นเงียดแยดแยดแพ้อากาศ อ่าเป็น ภูมิแพ้เพิ่นว่าภูมิแพ้มันจะมีหลายชนิดนะครับ บางท่านบางคนก็ภูมิแพ้ อาอาจจะตันดังมีขี้มูกย่อยอีหยังประมาณนั้นครับ อ่ามีเสลดติดข้อก็ ประมาณนั้นครับเพิ่นเลยบอกว่าให้เอา ส่วนน้อยเด้อสั่นส่วนน้อยก็สิประมาณ สามสี่ ใบหรือลำต้นก็ได้ นะครับใบก็ได้ครับส่วนน้อย แล้วเพิ่นบอกว่าให้ต้มน้ำ อ่าสาม น้ำสามส่วนให้เหลือส่วนหนึ่งหรือสองส่วนให้เหลือส่วนหนึ่ง แล้วอีกบางป่าชาวบ้านเพิ่นบอกว่า ไม่ต้องเคี้ยวเด้อว่าซั่น อ่า ให้ต้มน้ำใส่น้ำ เยอะๆหรือประมาณสามส่วน ให้น้ำสามส่วน อ่าแล้วก็ต้มออกพอประมาณ นะครับ อีกหมอเพื่อนบ้านผู้หนึ่งปราชญ์ชาวบ้านว่าห้อยต้มเขียวกินบ่ได้เด้อแต่มันจะมีรส อ่าเฟียนจักน้อยเดี๋ยวมันเสียอาเกียน อ๋อบางหมอบางปราชญ์ชาวบ้านเพื่อนบอกว่าให้ใส่น้ำเยอะๆอ่าแล้วก็ ต้มออกพอประมาณทานไปเรื่อยๆนะครับ แล้วอีกปราชญ์ชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่า ไม่ต้องกินเยอะเด้อว่าซั่น กินครั้งละหนึ่งถ้วยชา นะครับกินหลายบ่ได้ว่าอีกละครับบานนี่ อ่ากินแต่ละ อ่าสามช้อนโต๊ะตัวถ้วยชาแก้วน้ำชาหน่อยๆนะครับ นะครับ อ่ากิน กินไปเรื่อยๆแต่ไม่ต้องกินทีละเยอะ กินแต่ละครั้งหนึ่งถ้วยชาประมาณสามช้อนโต๊ะนี่แหละครับ อ่าแก้โรคภูมิแพ้ นะครับ แก้โรคภูมิแพ้ เพิ่นเรียกว่าตำแยตัวผู้ หรือต้นแมงบงหานนี่แหละครับ แล้วบางปราชญ์ชาวบ้านเพิ่นบอกว่าในบาง อ่าเพิ่นบอกว่าถอนพิษเมาเบียร์ ทางเดินอาหารอ้าวแสดงว่า อ่ามันก็ถอนพิษได้ครับ อ่าเพราะว่าจะเป็น อ่าถอนพิษ บางคนก็สิเป็นอาหารเป็นพิษบ่ นะครับก็เอาก็เอาไปต้มกินได้ครับแต่กินส่วนหลายบ่ได้ครับประมาณกินต้มแล้วกับกินประมาณ อ่าสามถึง อ่าสี่ช้อนโต๊ะนะครับหนึ่งเป็นว่าหนึ่งถ้วยชาประมาณนั้นครับ อันนี้แกถอนพิษก็ได้ครับ โอ้นี่สรรพคุณก็กว้างคือกันครับ สรรพคุณก็เยอะเหมือนกัน นะครับต้นแมงบ่งหานนี่ หรือต้น ตำแย่ตัวผู้นี่ ตอดไว้ได้เลยล่ะครับ ระมัดระวังดีๆถ้าไปเห็นอยู่ไสถ้ามันตอดปั๊บในแม่นโลดครับ เป็นลักษณะจังซี่แหละครับ โอ้มีใบ โอ้มีขนดอกก็มีขนอยู่ลำต้น ใบก็เป็นลักษณะจังซี่แหละครับ เบิ่งสังเกตดีๆด้วยครับเด้อ บางท่านบางคนก็อาจจะรู้ดีบางท่านบางคนก็ไม่เคยเห็นครับ อ่ามื้อนี้บ่าวจางเลยทายให้เบิ่งครับบังเอิญมาพ้อก็เลย บอกสู่ฟัง อ่าสรรพคุณเยอะแยะเลยครับ แล้วบางป่าชาวบ้านเพิ่นก็ยังบอกว่า ว่ามันเป็นยาขาพยาธิก็ได้เด้ว่าซั่น หรือว่ายาขับพยาธิหรือว่าขี่พยาธิอหย่างต่างๆในโลก ในร่างกายนี่แหละครับเพิ่นว่า อ่าเป็นว่า อ่าถ่ายพยาธิต่างๆนะครับอาจจะเป็นพยาธิตัวตืดหรือว่าหรือโรค ไข้ไข้เจ็บโรคข้าอย่างต่างๆ อ่า ผู้เฒ่าโบราณมันว่าขี่พยาธิโรคอิมาล็อกงอกงอยอย่างประมาณนั้นแหละครับ อ่า จื่อไว้เด้อครับเด้อ บ่าวจารย์ก็เอาข้อมูลจากป่าชาวบ้าน โบราณเก่ามาเว้าสู่พี่น้องฟัง คือเก่านั่นแหละครับเอาข้อมูลจาก ป่าชาวบ้านมานะครับบางท่านบางคนก็ อาจจะเห็นในตำรับตำราอย่างต่างๆครับ บางท่านบางคนก็ สิบ่เคยเห็น ครับก็เป็นลักษณะสีนะครับเด้อเบิ่งลักษณะดีๆครับ หวานตอด ผู้เฒ่าโบราณว่าจะไปใกล้เด้อมันสิตอดเด้อขึ้นมันวงเลยเด้อว่าซั่น บางท้องถิ่นนะครับเปิ้นหวานตอดครับ หรือว่าหวานแมงบงหานว่าซั่น มันสิตอดคือแมงบงนี่แหละ เพื่อนก็บอกว่าให้ระมัดระวังเด้อว่าซั่น บางป่าชาวบ้านถ้าไปซุ่มสี่ซุ่มหาบ่ได้มันตอดตวดตัวเด้ว่าซั่น นะครับเพิ่นเลยเอื้อนว่าหวานตอดหรือว่าตำแย่ตัวผู้ แต่ละท้องถิ่นจะเรียกไม่เหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ แต่วันนี้จะเอา พยายาม เสาะแสวงหา ที่ อันไหนมันหายากนะครับบ่าวเจ้าเห็นอยู่ไสก็สิเว้าสู่ฟังมองหันครับ เจือเอาคำโบราณป่าชาวบ้านนะเว้าสู่ฟังคือเก่าครับ ข้อควรระวังนะครับ ไปพออยู่ไสเนี่ย โอ้ยแต่ก่อนเคยย่างผ่านมันอยู่ตวดเนี่ยว่ามันแมงบ่งบ่แม่นครับไปเบิ่งแล้ว แม่นต้นอันนี้แหละครับ เพิ่นเรียกว่า ต้นแมงบ่งหานนะครับบางท้องถิ่นอีสานเอิ้นครับ บางท้องถิ่นว่าหวานตอด เพิ่นก็เลยบอกว่า อย่าเพิ่งไปกินเยอะเด้อควรระมัดระวังนะครับ อ่ากินเยอะบ่ได้ครับกินทีละหลายบ่ได้ครับค่อยจิบค่อยกินไปเรื่อยๆเพิ่นยังว่า กินแต่ละครั้ง หนึ่งถ้วยชาแต่ต้มให้ออกพอประมาณก็คือต้มให้มันสุกล่ะครับ ให้ให้ออกพอประมาณ จิบไปเรื่อยๆภาษาบ้านเฮาว่ากินจิบไปเรื่อยๆจิบจิบไปเรื่อยๆ อ่าเพิ่นกับ มันก็ยังเป็น ยาแก้โรคภูมิแพ้ก็ว่าได้ครับ แต่ว่าบางท่านบางคนโอ้ยเป็นโรคหาสาเหตุบ่ได้นะ อ่ายา อ่าครับ พยาธิตัวนี้ว่าซั่นว่ารักษา ขี้พยาธิโรคโรคค่าอย่างประมาณนั้นแหละครับ แต่กินเยอะมาได้กินทีละเยอะมาได้ครับกินไปเรื่อยๆ ครับต้มให้สุกออกพอประมาณ ประมาณนั้นแหละครับ โอ้ต้นแมงบงหาน อ่าหรือตำแย่ตัวผูครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่งไกลๆอีกแป๊บนึงครับ เดี๋ยวบ่าวจารย์สังเกตเบิ่งก่อนว่ามันสิตอด ครับเดี๋ยวไปสังเกตเบิ่งไกลๆก่อนครับ แต่ควรระ ระวังอยู่ครับ มันสิตอด อยู่ใต้ใบนะครับ ถ้ามือ ถ้าฝ่ามือมันสิตอดบ่เข้าครับ ถ้าลังมือนี่บ่กล้าใส่ครับ มันจะตอดตวดโหลด เพิ่มมาว่ามันมีอีกสองชนิดเป็นว่าอีกละ อ่ามีชนิดแดงอีก อีกชนิดหนึ่งครับโอ้ ต้นนิดแดงเนี่ยยังหาพ่ท่านพ่อครับ เบื้องต้นขาวซะก่อน ใบสีเขียว อ่าสำหรับที่นี่ครับอาจารย์สมุนไพรไทยพาพี่น้องเบื้องต้นแมงบงหานหรือหวานตอด หรือตำแย่ตัวผูก็ว่าได้ครับ สังเกตเบื้องแล้วครับ บ่คือมูครับต้นไม้ต้นนี้ครับ ใบจะเป็นยักยักษ์ครับเป็นแขวเลีย เอาเบิ้งไกลๆอีกรอบนึงครับลืมสังเกตเบิ้งใบมันครับ ครับสังเกต ใบนะครับ ขอบใบจะเป็นยักยัก นะครับรอบใบ นี่ครับบางท่านบางคนก็บ่าวจารย์ ถ่ายให้ใกล้ๆดูชัดๆหน่อย บางทีก็ดูไม่ทัน นะครับเอามือนี่มัน อยู่ใกล้ๆนะครับมันบ่อยู่สูงครับเบิ้งให้ชัดครับ สังเกตด้วยครับเด้อ หวานตอด เอาละครับสำหรับคลิปนี้อาจารย์พาพี่น้องเบิง หวานจอดไว้สำนีครับหรือหวานแมงบงหันนะครับเด้อหวานตอดหวานตอด อ่า หรือตำแง่ตัวผู้ ก็ว่าได้ครับบางท้องถิ่นอื่นบ่คือกันนะครับเอาสำหรับที่นี้เบิ้งไว้สำนีก่อนครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและคอมเมนต์ครับสวัสดีครับ